เจ็ดสิ่งห้ามทำถ้าอยากขายของใน IG แบบยั่งยืนนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งเลย นั่นก็คือการปั๊มฟอร์แนะนำเลยว่าถ้าคุณอยากขายของใน IG แบบยาวๆ แนะนำว่าไม่ควรปั๊มฟอร์ค่ะ การปั๊มยอดฟอร์หมายถึงการที่เราไปซื้อบริการที่เหมือนแบบร้านเรายอด follow เนี่ยน้อยๆ ก็ไปใช้บริการอาจจะจ่ายพันหนึ่งยอดฟอร์เพิ่มเป็นอีก หนึ่งพัน อะไรแบบเนี้ยยอดฟอร์เพิ่มขึ้น แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ การที่คุณซื้อยอดฟอร์แบบนี้ มันไม่ได้ช่วยให้ร้านของคุณขายดีแบบยั่งยืน เพราะสุดท้ายแล้วยอดฟอร์ที่คุณได้มาค่ะ ก็ไม่ใช่ฐานลูกค้า คุณก็แค่เสียเงินไปเพื่อให้ร้านคุณเนี่ยดูเหมือนมีผู้ติดตามเยอะ แต่สุดท้ายแล้ว engagement ภาพรวมของร้าน มันก็ไม่ดีอยู่ดี เพราะคนที่มาติดตามคุณไม่ใช่ลูกค้าจริงๆของคุณ แล้วถ้าคุณแจ็คพอตแตก คือในกรณีที่ IG ค่ะ เขาตรวจสอบแบบ Account ที่เป็น Account ผี แล้วเขาลบบัญชีเหล่านั้นออก อยู่ๆกลับมาวันหนึ่ง ยอดฟอร์ที่คุณซื้อมาก็อาจจะหายไปเลยแบบนี้นะคะ ดังนั้นถ้าคุณอยากขายของใน IG แบบยาวๆนะคะ แนะนำเลยว่าไม่ควรปั๊มฟอร์นะคะ แล้วก็ข้อที่สองคือการซื้อร้านต่อจากคนอื่น คือวันนี้มันมีธุรกิจอีกรูปแบบหนึ่งนะ คือมันเป็นธุรกิจเหมือนแบบปั๊มยอดฟอร์ของร้านให้มันเยอะๆๆๆแล้วพอยอดติดตามของร้านนั้นอะเยอะประมาณนึง แล้วเขาก็เอาร้าน IG นั้นอะมาขายต่อ ซึ่งการทำแบบนี้ค่ะ การที่คุณซื้อร้าน IG ต่อจากคนอื่นแบบนี้ ถ้าร้านนั้นไม่ใช่ฐานลูกค้าของคุณ สุดท้ายต่อให้คุณได้ยอดผู้ติดตามมา มันก็เท่านั้น มันไม่ได้ส่งเสริมให้กับร้านคุณเนี่ยมียอดขายที่เพิ่มมากขึ้นในระยะยาวเลยค่ะ และข้อที่สามนั่นก็คือการแลกไลค์ คือทุกวันนี้ใช่ไหมด้วยความที่เอ่อมันก็จะมีแบบเหมือนร้าน IG ที่เพิ่งเปิดใหม่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะสลับกันเม้นสลับกันไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์ในใต้โพสต์ว่าแบบอ่ะขอแลกไลค์ห้าไลค์หมายถึงฉันมาไลค์ให้คุณเนี่ยห้าโพสต์ คุณก็กลับไปไลค์ให้ร้านของฉันอีกห้าโพสต์แบบนี้ ซึ่งถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆเยอะๆ IG จะมองว่าคุณเนี่ยเป็นสแปมหรือเปล่า เขาอาจจะบล็อกคุณได้ คุณอาจจะไม่สามารถกดไลค์ได้ คุณอาจจะคอมเมนต์ไม่ได้ แล้วที่หนักสุดๆเลย คุณอาจจะลงโพสต์ในร้านของคุณไม่ได้ หรือคุณลงโพสต์ได้ แต่คุณอาจจะไม่สามารถพิมพ์แคปชั่นได้อะไรแบบนี้นะคะ พัดถึงมองว่าเอ่อการแลกไลค์เนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย พัดอยากให้คุณลองคิดแบบนี้นะ ถ้าวันเนี้ยคุณเริ่มต้นขายของใน IG แล้วการทำคอนเทนต์ของคุณในร้านเนี่ยยังไม่สามารถทำให้ลูกค้ากดไลค์คอนเทนต์ของคุณโพสต์ของคุณได้ แค่ให้ลูกค้ากดไลค์ยังทำไม่ได้ แล้วคุณจะทำให้เขามาซื้อของคุณได้ยังไงคะ พัดอยากฝากตรงนี้เอาไว้ให้คิดนะ เพราะว่าจริงๆแล้วผลเสียเนี่ยมันมากกว่าผลดี เพราะว่าอย่างที่พัดบอกไปอะค่ะ ถ้าคุณทำบ่อยๆ แลกไลค์บ่อยๆ จนระบบเนี่ยเขาบล็อกคุณ แล้วคุณไม่สามารถลงแคปชั่นได้ ไม่สามารถโพสต์ได้ แล้วเวลา IG บล็อกครั้งหนึ่งนะคะ ทำผิดครั้งแรกเนี่ยอาจจะบล็อกแค่ สามสิบ นาที แต่ถ้าคุณทำผิดบ่อยๆเนี่ย บางทีเขาบล็อกแบบ ยี่สิบแปด วัน เขาบล็อกนานเลยนะคะ แล้วการที่เขาบล็อกแบบเนี้ย คุณไม่สามารถลงคอนเทนต์ได้ เท่ากับว่าคุณอะกำลังเสียโอกาสในการขายนะคะ พัดอยากให้คุณอะลองคิดดูว่ามันคุ้มกันไหมกับการแค่แลกไลค์ให้คอนเทนต์ของตัวเองดูเหมือนมีไลค์เยอะขึ้นนิดนึง แต่สุดท้ายแล้วคุณถูกบล็อกระยะยาว ทำให้คุณไม่สามารถลงของขายของได้ อันนี้มันเป็นผลเสียที่มากกว่ามากๆเลยค่ะ และข้อที่สี่นะคะ พัดฝากถึงคนที่ขายสินค้าเป็นงานป้าย หรือสินค้างานก๊อปปี้นะคะ มันผิดกฎเรื่องของลิขสิทธิ์ พัดไม่ได้บอกว่าห้ามขาย ซึ่งตรงนี้มันผิดกฎจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าวันเนี้ยคุณเป็นร้านขายสินค้างานก๊อป สิ่งที่คุณห้ามทำเลยก็คือการใส่แฮชแท็กชื่อแบรนด์สินค้าที่คุณก๊อป เพราะว่าถ้าคุณใส่แฮชแท็กแบบนี้มันเป็นการทำให้แบบเอ่อเจ้าของสินค้าเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาเจอคุณได้ง่ายขึ้น หรือคุณอาจจะถูก IG ปิดบัญชีไปเลยก็ได้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าปัญหานี้นะคะ เกิดกันเยอะมากๆสำหรับคนที่ขายสินค้างานป้ายสินค้างานก๊อปงาน mirror ต่างๆนะคะ ย้ำเลยว่าถ้าคุณขายของก๊อปอย่าใส่แฮชแท็กชื่อแบรนด์ที่คุณก๊อปนะคะ และข้อที่ห้า ฝากถึงร้านที่ซื้อส่งมาขายนะคะสำหรับร้านที่ซื้อส่งมาขายหรือขายสินค้าวินเทจหรือขายสินค้ามือสอง คุณจะมีสินค้าจำนวนเยอะ แต่มีแค่แบบละชิ้น เวลาคุณลงสินค้าใหม่อะค่ะ ห้ามลงโพสต์แบบทีๆ เพราะว่าถ้าคุณลงถี่จนเกินไป ระบบเขาจะคิดว่าคุณเป็นสแปม พอเขาคิดว่าคุณเป็นสแปมปุ๊บ เขาจะบล็อกไม่ให้คุณโพสต์ค่ะ ซึ่งปัญหาเนี้ยคนเจอกันเยอะโดนกันเยอะมากๆนะคะ ดังนั้นถ้าคุณเป็นร้านที่ซื้อส่งมาขาย ร้านขายสินค้ามือสองต่างๆ พยายามนะคะ ทยอยทยอยโพสต์ ห้ามลงทีเดียวโพสต์ทั้งหมด เพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณถูกบล็อกได้ค่ะ ข้อที่หกก็คือ ห้ามลงรูปแบบ grid ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าการลงรูปแบบ grid แบบนี้นะคะ เป็นการรบกวนผู้ติดตามมากๆเลย ถ้าวันนี้คุณเป็นร้านที่แบบมีผู้ติดตามอยู่แล้ว แล้วการที่คุณลงรูปแบบ grid อะค่ะ เวลาที่แต่ละรูปไปโชว์ที่หน้าฟีดเนี่ย มันจะเป็นรูปของแต่ละส่วนแบบดูไม่รู้เรื่องว่ามันคืออะไร แล้วมันก็จะโชว์แบบหลายๆรูปมากๆ มันจะทำให้รบกวนผู้ติดตามของเรา แล้วอาจจะสร้างความรำคาญให้กับเขา ซึ่งมีโอกาสสูงมากที่เขาจะกลับมา unfollow ร้านของคุณ ดังนั้นใครไม่อยากให้ลูกค้ามา unfollow ร้านของคุณนะคะ พยายามเลี่ยงการลงรูปแบบ grid แบบนี้ค่ะ และข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คือ ห้ามไปกดติดตามคนอื่นแบบรัวๆ หรือจะ unfollow แบบรัวๆ ก็ห้ามนะคะ คืออันเนี้ยมันจะการทำใน IG ค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ พยายามเลี่ยงการทำอะไรถี่ๆซ้ำๆ เพราะระบบจะมองว่าคุณเป็นสแปม บางคนเนาะเขาก็จะแบบไปกดติดตามคนอื่นแบบรัวๆๆๆเพื่อให้แบบคนนั้นอะกลับมาติดตามร้านของเรา แต่การที่คุณไปกดติดตามคนอื่นรัวๆค่ะ มีผลนะคะทำให้แบบระบบมองว่าคุณเป็นสแปม เขาอาจจะบล็อกร้านของคุณได้ แล้วก็อีกเคสหนึ่งคือการกด unfollow รัวๆ บางทีเนี่ยสมมุติว่าทุกวันเนี้ยคุณลงฟีเจอร์ Reel แล้วฟีเจอร์ Reel เนี่ยเขาเปิดการเข้าถึงให้กับคุณ ซึ่งมันก็มีการเปิดการเข้าถึงแบบมั่วพอสมควรนะคะ ก็อาจจะมีชาวต่างชาติเนี่ยมากด follow ร้านคุณ แล้วคุณไม่ชอบ อย่างของพัดเนี่ยก็จะมีแบบยอด Reel เนี่ยขึ้นสูงมากเลย ก็จะทำให้มีชาวต่างชาติต่างๆ ที่ไม่ใช่ลูกค้ามากด follow ร้านของเรา ซึ่งเรารู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ใช่ฐานลูกค้า พัดก็จะบล็อกออก แต่เวลาพัดบล็อกคนเหล่านี้ออกอะค่ะ พัดจะทยอยบล็อกทีละคนทีละคน ไม่ได้แบบให้ไปบล็อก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 รัวๆ เพราะว่าถ้าเราทำอะไรรัวๆ ถี่ๆ ซ้ำๆ มากๆ ระบบมองว่าเราเป็นสแปม เขาก็จะบล็อกร้านของเรานั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น เจ็ด ข้อห้ามที่ถ้าคุณอยากขายใน IG แบบยาวๆ ไม่ควรทำค่ะ และเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย